สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรากลับมาสู่เกม Roblox ในโหมดเดิมเพิ่มเติมคือหายไปสองวัน ไม่ได้หายไปไหนหรอกหายไปทำงานด้วยนะไปทำธุระหลายจังหวัดเลย เหนื่อย เหนื่อยสุดๆเหนื่อยแบบเหนื่อยชิบหาย มันปวดทั้งตูดปวดทั้งหลังเลยนั่งเครื่องไปหลายจังหวัดมากแล้วนั่งรถต่อไปอีกโอ้โหเหนื่อย โอ้อะไรโอ้ยโอ้โอ้ยใจเย็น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 แป๊บนึงโอ้ย แล้วพอกลับมาถึงปั๊บก็ต้องไปนั่งไปเข้าประชุม นั่งประชุมสามชั่วโมงปวดหัวเชฟหาย ก็เลยกะจะมาเล่นเกมนี้สักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยไปทำธุระต่อ เข้าใจไหม ค่อยไปทำธุระ <laughs> ตามกันมาตามมาจะได้เนาะเอา โอเคดูจากทางแล้วผมไม่ต้องหาคู่ต่อสู้แล้วล่ะ <laughs> น่าจะเจอเต็มๆแล้วล่ะเนี่ย <laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ต้องไปเพราะว่าผมต้องไปทำธุระเออผมมีเวลาแบบว่างไม่ถึงสองสองชั่วโมงเลยเดี๋ยวก็เข้าไปไปประชุมต่อ เข้าใจไหม ผมกะจะอาจให้มาหายยากก่อนเล่นเกมนี้ให้หายเครียดก่อนแป๊บนึง โอ้ยอะไรเนี่ย <laughs> ใจเย็น จะเอาใช่ไหม โอ้ดูจากท่าทางวันนี้ผมน่าจะต้องเครียดกว่าเดิมแล้วล่ะ มาอันตีเหรอกูจะฆ่าขาอันตีเลยปะ ดูจากท่าทางมันเหมือนว่ามีคนจะพยายามจะตีผมหลายคนมากเลยตอนเนี้ย โอ้ย แค้นอะไรกัน โอ้ โอ้ สามศพด้วยโอ้โห สุดยอดกันจริงๆอ้าวอ้าวจะลงด้วยไหมล่ะอ้าวเดี๋ยวลงให้ อ้าว ลงแน่นอนน้องชาย โอเค รู้จักท่าทาง วันนี้ผมน่าจะเป็นเหยื่อมากกว่าบ้างมั้งเนี่ยดูดิ <laughs> รู้จักท่าทางถ้าวันนี้จะ โอ้ย ขอใครเครียดหน่อย เอาไป <laughs> น่าจะโดนลุมกระทืบแน่นอนเลยตู เออ มา เดี๋ยวเห็น ว่าลงไหม ก่อนอื่นนะหนูตายไปก่อนนะ ตายก่อน เอาตาย ตาย เอาตายหน่อย โอ้ย อือ เอาตาย ตาย ยังบล็อกอีกนะ โอ้ย โอ้ย มาดิมาดิตายสักหน่อยดิ ตายหน่อย ตาย ตายยัง โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ใจเย็นโอ้ยโอ้ย อะไรวะเนี่ย จะเอาใช่ไหม มาดิ โอ้ย โอ้ ไอ้เหี้ยกูกะจะมาเล่นให้คลายเครียดดูจากท่าทางน่าจะเครียดเหมือนเดิมกูเอาว่าไงหนู ไม่พี่คลายเครียดหน่อยสิ เอาไป เออไม่พี่คลายเครียดหน่อย อะไรกัน โอเค ถ้าเกิดหนูไม่ไม่อยากตีพี่ก็ไม่ตี โอ้ย มา ขอตีหน่อยสิ ไหนน้องหนู ไม่พี่หัวสักหน่อยดิเออ ขอพี่หัวสักหน่อย มาน้องหนูขอพี่ไขเครียดกับหนูหน่อยเร็ว จะหนีพี่ไปไหน โอเคถ้าเกิดหนูไม่อยากตีพี่ก็ไม่ตี ไม่ตีเหรอไม่ตีใช่ไหม เออ เอาตาย โอ้ยโอ้ย สุดน้องหนูจะเอาใช่ไหมเนี่ย โอ้ เออ อ่าโอเค มาดิมาดิขอใครเครียดหน่อยแล้ว โอ้ย โอ้ย พี่ปุกกี้เหรอโอ้ย โอ้ย โอ้ท่าสวย มาดิ เอาไป ตายหน่อยเร็วโอ้ย เออมาดิ โอ้ย ใจเย็นขอตัวตัวขอตัวตัวขอตัวตัว ขอตัวตัว โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย กระจิกกระจายเนี่ยกะจะลุมตีกันอย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้ย เออเต็มที่เต็มที่กันเลยเต็มที่กันเลย เต็มที่กันเลย มาดิ ไป โอ้ย โอ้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  โอ้ยเราอะเรายังมีความแค้นอยู่อีกนะ โอ้ย เจ้าใช่ไหมเจ้ากันใช่ไหม เออไอ้เหี้ยขอสักทีเออ โอ้ยโอ้ย โอ้ยใจเย็น โอ้ยเฮียไปสึกไม่โดน skill สัตว์แม่งก็อาตินี่ว่ะ อาติเหรออาติเหรอมาดิ มาดิ ใจเย็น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  โอ้ยแม่งขาดโอ้ย เดี๋ยวดิเฮ้ยโอ้ มาดิ เออ โอ้ย เดี๋ยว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 กาโร่มาจากไหนอ่ะ โอ้โอ้ มาดิมาดิมาดิโอ้ย มันมีคนแค้น แค้นเหรอแค้นเหรอเอากระทืบมันกระทืบมัน โอ้ย โอ้ย มาดิ ต่อยขาล่างอันติเนี่ยแน่มาโอ้ย อือ เออ เออมาดิโอ้ย โอ้ ขอเก็บ skill หน่อยแล้ว โอ้ โอ้กาโลไอ้เหี้ยกาโลโอ้ยกาโล โอ้ยโอ้ย โอ้ โอ้ย โอ้ย เขาโบจริงเฮ้ยโอ้ย เฮ้ยมันเขาโบจังเฮ้ย ไอ้เหี้ยเขาโบจัง เฮ้ย มาดิเขาโบจังเลยเขาโบจัง สัตว์พริกโต ไอ้สัตว์แป้งสีแป้งสี ไอ้เหี้ยแป้งสี โอ้ โอ้ยเหี้ย มาดิวะ มาดิโอ้ย สัตว์เอ้ยอย่าอย่าอย่าลุมอย่าลุม เออ โอ้โอ้กูดีแล้วไอ้เหี้ยกูเจ็บโอ้ย โอ้ กูเจ็บจ้ะโอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเออ โอเค โอเคท่านผู้ชมผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะพอดีว่าผมต้องไปประชุมต่อ เออต้องเคลียร์งานอีกเยอะอะผมต้องรีบเคลียร์ ต้องไปอีกหลายจังหวัดเลยล่ะ ผมเล่นผมมากลับมาเล่นนี่เพราะเล่นสาใจแล้วหยุด ลงคลิปไปตั้งสองวันแล้วโอเคโอเค